ครับ สวัสดีครับ Toyota Revo ครับ คันนี้ มา อาการสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ รถจอดนานไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มีการ jump start มานะครับ อาจจะ jump start มาผิดขั้วด้วยนะครับทำให้กล่อง ECU เกิดการเสียหายนะครับ กล่อง ECU เสียนะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ Toyota Revo คันนี้นะครับ หลังจากเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสแกนโค้ดกันว่าจะสามารถเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์ไหมนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อดูซิ นะครับ รอสักครู่นะครับ รถจอดนานครับคันนี้ นะครับ แล้วมีการ jump start กันมานะครับ พ่วงกันมาผิดขั้วนะครับ เลยลากมาให้แก้ไขให้นะครับ No fault code นะครับ ไม่มีโค้ด ขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เวลา jump start เนี่ยดูกันดีๆด้วยนะครับ ก็ควรระวังนะครับ ดูขั้วกันดีๆนะครับ ห้ามจ้ำผิดขั้วเลยนะครับ เพราะนั้นจะทำให้อุปกรณ์ โมดูลต่างๆในตัวรถเกิดการเสียหายได้นะครับ ดีนะคันนี้เสียที่ ECU แค่ ตัวเดียวนะครับ โชคดีไปนะครับ ทุกๆคน สวัสดีครับ